สวัสดีครับ สอนแก้ไขคำบรรยายหรือ Description ใต้คลิป YouTube มีข้อควรระวัง เคล็ดลับต่างๆ อะไรบ้าง ก่อนรับชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับผลักดันช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ ขอบพระคุณมากๆครับ ดูภาพรวมนะ สิ่งที่ควรมีแนะนำครับ ติด Hashtag นะครับ ลักษณะนี้เป็นการเน้นคำเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอนะครับ เน้นคำตัวหนังสือสีน้ำเงินใต้ชื่อคลิป ขณะที่เล่นคลิปจะปรากฏข้อความนี้ ก็เพื่อให้ผู้ชมได้รู้ว่าจุดประสงค์คลิปนี้สื่อเชิงอะไรนะครับทำให้ เอ ไอ Robot ค้นหาคลิปของเราเจอ ก็เป็นองค์ประกอบเล็กน้อยนะครับ แต่องค์ประกอบหลักๆ นั่นคือชื่อคลิป และคำบรรยายส่วนใหญ่มันสอดคล้องกับเนื้อหาในคลิปหรือไม่ ใช้เวลายาวนานหรือสั้นมากน้อยเพียงใด สิ่งเหล่านั้นเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้คลิปติดผลการค้นหา สามารถใส่ลิงก์ได้นะครับ เช่น แนะนำเลยละกันลิงก์ ไลน์ นะ ไม่ว่าจะ ไลน์ โอ เอ หรือ ไลน์ ส่วนตัว แล้วแต่ความสะดวก ลิงก์ต่อไปคือ Facebook Fanpage ครับ ควรจะมีติดไว้ในใต้คลิป YouTube นะ และมีผลต่อการค้นหานะครับ พยายามตั้งชื่อ ไอ ดี Face Fanpage ของคุณให้สอดคล้องกับ YouTube Channel Keyword ในแต่ละคลิปในช่องของผมคือ หนึ่งศูนย์เจ็ด SEO นี่ก็กลายเป็น two in one นะครับ ลิงก์ Facebook Fanpage ลิงก์ย่อนะครับ เอฟ บี ดอท มี สแลช หนึ่งศูนย์เจ็ด เอส อี โอ เมื่อผู้คนพิมพ์ช่องค้นหา YouTube นะครับ แค่ตัวอักษร หก ตัวนะครับ เดี๋ยวผมลองพิมพ์นิดนึงนะครับ เอส อี โอ ค้นหาครับ เจอคลิปในช่องของผมเพียบเลยนะครับ เพราะผมใส่ลิงก์ของ Facebook Fanpage นี่ครับ ข้อความนี้มันอยู่ใต้คลิปหรือ Description ในคลิปของผม โอกาสสูงมากนะครับ ผู้คนที่รู้จัก ไอ ดี Facebook Fanpage แล้วค้นใน YouTube ก็เจอคลิปหรือความเกี่ยวข้องใน Channel ของคุณ คือมันเชื่อมโยงระหว่าง Facebook กับ YouTube นั่นเองครับ ดังนั้นการเขียนการเขียนคำบรรยายที่ดีนะครับ ผมแนะนำตั้งชื่อ Facebook YouTube และโซเชียลอื่นๆ ให้เป็น ไอ ดี ให้เป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดนะครับ และมีคีย์เวิร์ด หก ตัวอักษร เจ็ด ตัวอักษร ขอให้มันสอดคล้องกัน เบอร์โทรใส่ได้นะครับ แต่แนะนำนะ พิมพ์ สาม ตัว อย่างเช่นเบอร์ ศูนย์เก้าห้า เว้นวรรคสองทีนะครับ หกศูนย์ห้า เว้นวรรคทีหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์หก นะครับ หรือจะเว้นวรรคกี่ทีก็ได้นะครับ แบบนี้นะทำให้มันโดดเด่นนะครับ อาจจะเว้นวรรคแบบนี้นะครับ เว้นวรรคทีละบรรทัดได้เลย ผมเปิดให้บริการผู้สูงอายุสำหรับเรียนออนไลน์ก็รับผู้สูงวัยนะครับ ถึงแม้ว่าวัยรุ่นจะทักเข้ามาเยอะนะครับ ก็รับผู้สูงวัยเป็นคอร์สเรียนหลักสูตร สร้างกิจการบนโลกออนไลน์ Selling Marketing Branding นะครับ สามอย่าง เป็นสมาชิกแบบชำระเงินนั่นเองครับ ก็ใส่รายละเอียดเกี่ยวกับบริการของคุณถ้าใครขายสินค้าเกี่ยวกับการบริการต่างๆ ก็ใส่รายละเอียดให้มันสอดคล้องกับเนื้อหาของคลิปนะครับ ก็ดูติดต่อได้ง่ายนะสำหรับใครที่ทำโฆษณาบน YouTube สรุปนะครับติดแฮชแท็ก นะครับและปะปนอยู่กับคำบรรยายได้นะในส่วนแฮชแท็กเนี่ยระวังนะครับ แฮชแท็ก ห้ามมีสัญลักษณ์หรืออะไรที่มันไปปะปนแบบนี้นะครับควรที่จะเว้นวรรคนะ ต้องติดกันห้ามเว้นวรรคแบบนี้คือสมมติว่าแฮชแท็กคำว่าปกคลิป YouTube ห้ามมีเว้นวรรคนะครับปกคลิปห้ามเว้นวรรค YouTube แบบนี้ต้องให้ติดติดกันแบบนี้นะ โอเคน่าจะเข้าใจในการ เขียนคำบรรยาย YouTube ครับ ต่อไปครับ ในการเขียนครั้งต่อไปแนะนำให้คุณผู้ชม คัดลอกตรงนี้นะครับคัดลอกเอาไว้เลยจะเก็บไว้ใน Google Keep บันทึกโน้ตต่างๆของคุณก็แล้วแต่นะครับคลุมแล้วคัดลอกเก็บไว้ในในโอกาสต่อไปสร้างคลิปขึ้นมาใหม่คุณก็สามารถที่จะเข้ามานะครับ โอเค ในหัวข้อวิดีโอจากนั้นก็กดดูเพิ่มเติมนะครับกรณีที่คุณต้องการแก้ไขคลิปเก่าๆแต่พยายามแก้ไขให้เสร็จสิ้นภายในสามวันถ้าคลิปที่ติดผลการค้นหาแล้วอย่างเช่น คลิปนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยผมจะไม่แตะต้องเลยนะ ต้องแก้ให้เสร็จสิ้นนะครับถ้าติดผลการค้นหาแบบนี้แล้วอย่าไปแตะต้องนะครับเดี๋ยวถูกลดการมองเห็น นะ แต่ว่าถ้าคลิปเจ็ดสิบต่ำกว่าหนึ่งร้อยวิวสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขนู่นนั่นนี่ได้นะครับจำง่ายๆถ้ายอดวิวมันเกินหนึ่งร้อย สองร้อยหรือติดผลการค้นหาแล้วไม่ควรไปแตะต้องนะครับสมมติเจอคลิปใหม่แบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปที่คลิปนี้นะ คุณก็แค่กดคาไว้ที่พื้นที่ว่างไปคัดลอกนะครับแล้ววางแบบนี้นะ ลักษณะประมาณนี้นะครับก็กดอักษรกลับย้อนกลับนะครับแล้วกดบันทึกได้เลยนะผมไม่บันทึกนะ หรือต้องการไปคัดลอกคำบรรยายใต้คลิปของคลิปอื่นๆนะครับก็กด กดเลื่อนหาคลิปที่ต้องการคัดลอกนะ เพราะมันมีแพทเทิร์นเดิมๆนะครับก็หมายถึงมีแค่กดเข้าไปแก้ไขคำบรรยายก็มีแค่ลิงก์เฟซลิงก์ไลน์นะครับเบอร์โทรเขียนเอาไว้นะครับหรือเว็บไซต์มีแค่นี้คุณก็แค่คัดลอกแล้ว คัดคัดลอกแล้วไปวางในคลิปใหม่ๆของคุณได้นะครับในส่วนการใส่หน้าปกคุณต้องยืนยัน YouTube ก่อนนะ มีคลิปมาฝากที่ตัวไอมุมขวานะครับมีคลิปอื่นๆมากมายเกี่ยวกับ YouTube นะครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ